ออกซิเจนเซ็นเซอร์ เปลี่ยน ให้นะครับเป็นมือสอง ดูนะครับออกซิเจนเซ็นเซอร์ดำปีเลยนะครับ ออกซิเจนเซ็นเซอร์ดำปีเลย นะครับตอนที่ map มันเสีย ก็เป็นไปได้นะครับ map ตัวเนี้ยตัวสั่งจ่ายน้ำมันมันสั่งจ่ายน้ำมันไม่ได้แล้วก็สั่งจ่ายท่วมนะครับ แล้วก็เลยทำให้ ออกซิเจนเซ็นเซอร์เสีย ด้วยนะครับดำปีเลยนะครับ ออกซิเจนเซ็นเซอร์ ของผมใส่เข้าไปแล้วนะครับจะเป็นปลั๊กเล็กนะครับเป็นปลั๊กเล็กออกซิเจนเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็วัดค่า วัดค่าก็ขึ้นปกติแล้วนะครับ เนี่ยค่าขึ้นปกติแล้วนะครับ ขณะเดินเบามันต้องได้ประมาณนี้นะครับเลขต้องกระดิกแบบนี้นะครับ นั่นหมายความว่าค่าออกซิเจนเซ็นเซอร์ไม่เสียนะครับ ค่าออกซิเจนเซ็นเซอร์ไม่เสียแล้วก็จะประหยัดน้ำมันเบนซิน นะครับเดี๋ยวมาดูข้างในรถว่าอุณหภูมิเวลาผมวัดออกซิเจนเซ็นเซอร์ผมต้องวัดตอนเครื่องร้อนหรือสตาร์ทเครื่องเท่านั้นนะครับอุณหภูมิก็ขึ้นไปครึ่งของครึ่ง นะครับขณะเดินเบาก็เดินได้ได้ดีนะครับ ตัวที่ดีต้องใช้มิเตอร์วัดสตาร์ทเครื่องวัดที่รถ นั่นคือความแม่นยำนั่นคือใช่เลยว่าไม่เสียใช่เลยว่า รถคันนี้ต้องประหยัดน้ำมันกว่าเดิมแน่นอนนะครับตัวเดิมก็ดูกันเอานะครับ ตัวเดิมก็จะเป็นปลั๊กใหญ่นะครับตัวเดิมที่ติดกับรถ ตัวของผมเป็นมือสองนะครับมือสองจะเป็นปลั๊กเล็กตัดต่อเอานะครับเชื่อมให้อย่างดีไม่ต้องกลัวนะครับตัดต่อเอาแล้วก็เชื่อมไปนู่นแล้วก็ไปเชื่อมนู่นอีกทีแล้วก็วัดค่า นะครับขณะเดินเบาหรือตอนเครื่องร้อนก็จะได้ประมาณนี้นะครับเดินเบานิ่มๆนุ่มๆนะครับออกซิเจนเซ็นเซอร์ที่เสียนะครับ ที่เสียมีลูกค้าหลายๆคนถามว่า ออกซิเจนเซ็นเซอร์เสียมีอาการอะไรไหมไม่มีอาการนะครับเครื่องจะเดินค่อนข้างที่ เรียบเรียบคือ ทุกอย่างคุณต้องสมบูรณ์นะเอาคำว่าเรียบอะ ออกซิเจนเซ็นเซอร์เนี้ยเป็นเป็นตัวสุดท้ายเครื่องตัวนี้นะเครื่องบล็อกนี้ แต่รุ่นอื่นก็ค่อยว่ากันรุ่นใหม่ๆก็ไม่เกี่ยวละผมพูดถึง รุ่นนี้นะครับ เอ่อออกซิเจนเซ็นเซอร์สามารถที่จะดึงปลั๊กออกแล้วก็ วิ่งได้นะครับแต่มันอาจจะกินน้ำมันเชื้อเพลิงนิดนึงนะครับผม อ่ะ เอาไว้กันให้ดูกันเป็นแนวทางนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวนะครับผมออกซิเจนเซ็นเซอร์ตัวเก่าก็ดูกันเอาแม่งดำปิดปีเลยนะครับปกติ ถ้าการจุดระเบิดหรือการ เผาไหม้ที่ดี ออกซิเจนเซ็นเซอร์ต้องไม่ดำอย่างนี้นะครับต้องไม่ดำต้องเป็นออกเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลไปเลยนะครับก็เหมือนกับหัวเทียนนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ เอ่อ map มันเสียหัวเทียนก็ดำนะออกซิเจนเซ็นเซอร์ก็ดำมันคำนวณไม่ได้มันก็เลยทำให้เสียด้วยนะครับอาจจะเสียก่อนหน้านี้แล้วอยู่แล้วแล้วมั้ง นะครับก็วัดให้ค่าขึ้น ไม่ต้องกลัวนะครับเบิ้ลเครื่องครับค่าต้องเปลี่ยนแปลงไปตามที่เราเบิ้ล เวลาเราผ่อนนะครับ เวลาเราเบิ้ล ครับ ค่าก็ต้องเปลี่ยนแปลงนั่นคือปกตินะครับ นั่นคือปกตินะครับ ถ้าค่าเปลี่ยนแปลงไปแบบนี้นะครับ อ่ะ กันเอาไว้ให้ดูกันเป็นแนวทางนะครับ ในการซ่อมรถ ถ้าอยากให้ รถคุณขับดีประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง หรือประหยัดตังในกระเป๋า ก็ทำกันให้สมบูรณ์นะครับ ไม่สมบูรณ์ อ่ะ มาพูดถึงออกซิเจนเซ็นเซอร์นี่ตัว ของใหม่แต่เป็นมือสองที่ผมใส่ให้ลูกค้าจะเป็นปลั๊กเล็กตัวนอกว่างั้นนะครับ ของบ้านเราหรือของติดรถจะเป็นปลั๊กใหญ่นะครับ ปลั๊กใหญ่จะผิดกันนะครับ ปลั๊กเอ่อสายไฟอาจจะสั้น เราสามารถที่จะตัดต่อเก็บสายไฟดีๆนะครับ แล้วก็เชื่อมหน่อยนะครับ ผมตัดต่อให้ลูกค้านะครับ ก็จะเชื่อมไปทุกคันไม่ต้องกลัวนะครับว่า จะหลุดไหมอนาคตข้างหน้าไม่มีแน่นอนนะครับ รับประกันงานจบ รับประกัน งานจบรับประกันชัวร์นะครับ ทำให้ดีทำให้สมบูรณ์ ผมว่าค่อนข้างที่ ละเอียดอ่อนนะครับ เรื่องเกี่ยวกับระบบ รอบเดินเบาต่างๆ ระบบเครื่องยนต์นะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้ามาหาให้ผมทำเนี่ย ผมจะไม่บอกลูกค้านะครับว่าพี่เครื่องพี่พังแล้วนะ เป็นนู่นเป็นนี่นะ มาไล่กันก่อนครับ มาไล่ดูพวกเอ่อระบบน้ำมันไฟ นะครับ ตั้งวาล์วกำลังอัดอะไรพวกนี้มาเช็คดูก่อนนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็ จะดูแลรักษาเครื่องยนต์ให้สมบูรณ์นะครับ อันไหนทำได้ก็จะทำให้เต็มที่นะครับ อันไหน ทำไม่ได้ก็คุยกับลูกค้าถ้าอาการมันสาหัสมากนะครับ อย่างคันนี้ลูกค้ามาให้ผมดูแล ผมก็จะดูแล ให้ประมาณนี้ได้เลยนะครับ ตั้งแต่เดินเบา ผมคิดว่าออกซิเจนเซ็นเซอร์เนี้ย มันดี รอบเดินเบามันก็ดี ก็ประหยัดน้ำมันนะครับ ก็ประหยัดน้ำมัน ก็ลองไปศึกษากันดูครับ เดี๋ยวมันจะยาวมากกว่านี้นะครับ ค่าขึ้นปกตินี่แหละ คือสมบูรณ์ละนะครับ สมบูรณ์ทุกอย่างละนะครับ สมบูรณ์ละ ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงละนะครับ โอเคครับ กันเอาไว้ให้ดูกันเป็นแนวทางนะครับ ออกซิเจนเซ็นเซอร์ นะครับ พัดลมก็ไม่หมุน หมุนอยู่แต่มันหมุนค่อยนะครับ เนี่ย หมุนอยู่หมุนค่อย กำลังสั่งพัดลมให้ลูกค้าอยู่นะครับ ก็เลยมาเก็บรายละเอียด เช็คนู่นเช็คนี่ให้ลูกค้าด้วยนะครับ ดูน้ำมันเครื่องรั่วซึม เปลี่ยนซีลจางจงจานจ่าย เปลี่ยนปลั๊กจานจ่ายให้นะครับ แล้วก็แอร์ไม่เย็นก็ทำให้แล้วนะครับ ก็หลายอย่างหลายจุดอยู่ครับ
แต่บอกให้รอแป๊บนึงกำลังทำคอหมูย่างอยู่ สองคนมาเก่งค่ะเราก็ไม่รู้ตัวนะ เขาลองเสร็จรู้ตัวรู้ว่าเออเขาเปิดเพลงเขาจะร้องเพลง